สวัสดีค่ะ วันนี้อีจิ๊บจะมารีวิว นี่เลย Fidget Spinner เหล่าโปเกมอนทั้งหลาย อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำยังไง ไปดูวิธีทำกันเลย สวัสดีค่ะ อี๊จิ๊บจากช่องเพชรออนเพลนะคะ วันนี้อี๊จิ๊บขโมยYouTube ของน้องน้ำเพชรมารีวิว วันนี้นะคะอี๊จิ๊บมาในชุดปิกาจูเลยนี่ไงปิกาปิกานะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะต้องมาทำอะไรที่เกี่ยวกับปิกาจูแน่นอน นั่นก็คือ Fidget Spinner เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยกระดาษแข็งค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเศษกระดาษเหลือใช้นะคะกรรไกรค่ะ ปืนกาวพร้อมไส้ค่ะ ไม้จิ้มฟัน เหรียญบาทสามเหลี่ยมแล้วก็สีค่ะนี่ อี๊จิ๊บขโมยสีของน้องน้ำเพชรมานะคะ แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เป็น template ของ Fidget Spinner นะคะ ซึ่งนางนี้จะมีเขียนอุปกรณ์บอกไว้ด้วย อันนี้นะคะเดี๋ยวอี๊จิ๊บจะเอาไปโพสต์ไว้ที่หน้า Facebook เพชรออนเพย์ไงน้องๆเข้าไปโหลดแล้วเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย นี่ค่ะ อันดับแรกนะคะน้องๆ ก็จะมีนี่ค่ะ แผ่นกระดาษนี้ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จาก Facebook เพชรออนเพย์นะคะ ซึ่งจะมีทั้ง2ขนาดนะคะ ก็คือนี่ขนาดเล็กและนี่ขนาดปกติ ซึ่งวันนี้อี๊จิ๊บจะใช้ขนาดเล็กนะคะ แล้วเราก็อันนี้ก็เป็นวงกลมที่ใช้ตรงกลางนะคะ เราก็เอากรรไกรมาตัดกันเลย นี่นะคะ ตอนนี้อี๊จิ๊บก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทาบใส่กระดาษกันนะคะ แล้วก็วาดเลย ได้แล้ว ก็อย่าลืมวาดวงกลมด้วยนะ วงกลมต้องวาดทั้งหมด2อันนะคะ นี่วาดวงกลมเสร็จแล้ว หลังจากนั้น ตัดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่วงกลม2อัน แล้วก็อันนี้1อัน หลังจากนั้นนะคะ เอากระดาษมาวางเทียบ ใน template อะสปินเนอร์ที่ให้มา ตรงนี้จะมีจุดๆตรงกลาง ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะคะ จุดตรงนี้ ให้เราจุดลงไป จึ๊บ เอาเข็มจุดลงไปเลยนะ แล้วมันก็จะมาจุดตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ทำการเจาะรูเลย เอาเข็มก็ได้ หรือเอาอันนี้ก็ได้ อันนี้จะใหญ่กว่า เจาะรูลงไป นี่ก็จะได้รูแล้วนะคะ นี่แบบนี้ ให้ไม้จิ้มฟันมันเข้าได้ โอเค ต่อไปเทียบวงกลมค่ะ เจาะรูเหมือนเดิมค่ะ นี่รูตรงนี้นะ ได้รูแล้วทั้ง2อันเลยนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองเอาไม้จิ้มฟันมา นี่เริ่มหมุนแล้ว นี่เริ่มหมุนแล้ว ว้าว มา แล้วก็ใส่ซ้อนลงไป3แผ่นนะคะ แผ่นแรกก็ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาติดกาวที่อันแรกก่อนนะ มันจะได้อยู่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะติดกาวนะ ติดไม่ต้องเยอะนะคะน้องๆ พอแห้งแล้วนะ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ต้องตัดตรงนี้นะคะ นี่ที่แหลมๆเนี่ยตัดออกไปเลย นี่นะคะพอตัดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็เราก็ใส่อีกด้านหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิม ตัดค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ ทีนี้ก็เอาเหรียญบาทค่ะมาวาง ปืนกาวติดค่ะ เหรียญนี่อี๊จิ๊บแนะนำให้เป็นเหรียญเก่าๆนะคะ เนี่ยเหรียญดำๆที่ไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยเอามาทำได้เลย ถ้าเหรียญใหม่ๆมันจะเสียดายของเนาะ อีกข้างหนึ่ง เอ๊ะติดครบทั้ง3ข้างแล้วนะคะ นี่ลองหมุนเลย หมุนดีอยู่นะ แหมหมุนดีอยู่นะคะ ต่อไปนะคะก็เอาเศษกระดาษจากกระดาษที่เราตัดไปแล้วนะคะ ที่เหลือเมื่อกี้เลยมาวาดวงกลม4วงค่ะ โอเค โปเกมอนเสร็จแล้ว ปิกาจูน่ารักนิดนึงอ่ะ เฮ้ปิกาจูได้แล้ว อันนี้ได้ฮิโตฮางะแล้วค่ะ แล้วก็จะมาลงสีให้ฮิโตฮางะกันเลย สีส้มนะคะ เน่ฮิโตฮางะเสร็จแล้ว ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ นี่ก็จะวาดพูลิน มือเลอะ โต๊ะเลอะ เย่ ตอนนี้ก็เสร็จทั้ง4ตัวแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดกันค่ะ เย่ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะ ทั้ง4อันเลย ตกแต่งก่อนค่ะ ตกแต่งเราจะใช้สีอะไรเอ่ย ก็ลงได้เลยนะคะ ตรงนี้ลงสีไม่ได้ เพราะว่าติดกาว แล้วเราก็เอาอันนี้มาแปะนะคะ ทากาวเลย นี่ค่ะทุกคน ติดกาวเสร็จแล้ว ลองหมุนดูสิคะ โอเค ได้อยู่นะ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราจะลองหมุนให้นะคะ เอ้ย หมุนดีมากเลย ว้าว กระเดิมชุบ ทาดา นี่ fidget spinner เหล่าโปเกมอนทั้งหลายเสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูนะคะ วู้ หมุนดีด้วยนะคะน้องๆ ว้าว ว้าว หมุนดีด้วยนะคะน้องๆ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ เพราะอุปกรณ์ก็ง่ายมากๆเลย ใครที่ทำแล้วเป็นยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกับอี๊จิ๊บได้ข้างล่างนี้เลยนะสำหรับวันนี้อี๊จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่ถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้อี๊จิ๊บด้วยนะ บ๊ายบาย